โอ้โหตัวใหญ่มากครับ สวัสดีค่ะแพะ โอ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> สนุกไหมคะ สนุกจระเข้โชว์กะเหรี่ยงคอยาว ขี่ช้าง ใหญ่มาก นี่ฟาร์มจระเข้นะครับ ใหญ่มากครับ ช้างหน่อย โอ้ย น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งพามาเที่ยวปางช้างเผือกจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตรงข้ามกับ คนละเส้นทางถนนนะ ตรงข้าม วัดร่องขุ่นนะครับ เชียงราย เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆเนาะ รอบๆนี่คือเส้นทางเข้ามานะครับ นี่ ปางช้างเผือกนี่ เดี๋ยวเข้ามาเราจะเห็นน้ำตกต่างๆนะฮะ โอ้เยอะครับ เดี๋ยวปรับกล้องหน่อย นี่ <laughs> นะครับ <laughs> โอ้มีค่ะเข้ามามันจะมีรถ เขาเรียกว่ารถลุยอะนะครับ รถลุย นี่ครับคือป้าย
นี่ไงแม่เข้ากล้องหน่อย
ทางช้างเผือกนะครับ นี่
หัวเราะหน่อยใส่หัวใส่หัว
ยกมือสองนิ้วสองนิ้วมือสองนิ้วนี่ ไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อบรรยากาศครับ นี่เรามาเที่ยวกัน น้องเชอแตมค่ะ สนุกไหมคะ
ฮัลโหล
สนุกค่ะไปเชอแตมนำทางเลยค่ะ
มันใส่เข้าจมูกก่อนไหม
บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวค่อยเอาออกนะคะ
นี่
กิจกรรมทางด้านนี้เลยค่ะ
<laughs> ครับ
ก็จะมีกิจกรรมนั่งช้างนะคะ มีชมช้างโชว์ค่ะ ชมจระเข้โชว์ มีดูกะเหรี่ยงคอยาว แล้วก็มีขับรถ ATV นะคะ
อ๋อจระเข้โชว์
ถ้าเป็นช่วงนี้จะแนะนำเป็นแพ็กเกจ
ทำกิจกรรม 300
แพ็กเกจก็คนละ300 บาทนะคะจะได้4อย่าง
อืม
ได้นั่งช้าง
อืม
ได้ดูช้างโชว์ ได้ดูจระเข้ แล้วก็ได้ดูกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ ส่วนน้องนะคะ
อืม
น้องฟรีทุกกิจกรรมค่ะ
อืม
คิดเฉพาะผู้ใหญ่
อืม ถ้าดู
ถ้าดูเฉยๆ
ถ้าเดินดูอย่างเดียวเนี่ยจะไม่มีค่าเข้าชมนะคะ
ครับ
ก็ซื้ออาหารป้อนให้น้องช้างได้ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นกล้วยเป็นอ้อยนะคะถังละ100 บาท ช่วงนี้แพ็กเกจลดราคานะปกติคนละ1,000นะคะแพ็กเกจตอนนี้ใช่
เดี๋ยว คนละ 1,000 อ๋อ
ช่วงนี้หลังโควิดก็จะลดไป 70%นะคะ
มีหลายอย่าง เดี๋ยวเราแฟนบอกครับ <laughs> เดี๋ยวเราดูรอบๆก่อนนะครับ
ได้ค่ะเดินดูก่อนได้ ได้ค่ะ
อาหารช้างซื้อตรงไหนฮะ
ซื้อตรงนี้ได้เลย
ซื้อตรงนี้ กวางซื้ออาหารช้างก่อนนะ
เคยเต็มไปซื้อหางให้ช้างก่อนไป
ไปซื้ออาหารให้ช้างก่อนค่ะ
ซื้อกล้วยให้ช้างก่อน
บรรยากาศนะครับในรอบตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เราจะเดินไปซื้ออาหารช้างกันนะฮะ อ๋อ นี่บรรยากาศ โอ้ช้างอยู่ตรงนู้นนะฮะ คือเรามาเนี่ยเราจะซื้อแพ็กเกจดูครบทุกอย่างได้เลยนะครับคนละ300 บาทเองนะครับ บรรยากาศรอบๆเสื้อเต็ม
ทำไมมันมืดนี่
ยิ้มสวยค่ะ
มืดเนาะ มันย้อนแสง
เห็นไหมเดี๋ยวมาเราจะได้เห็น เชิญตอนนี้มีอะไรนะจระเข้โชว์กระเรียงคอยาว ขี่ช้าง มีเยอะเลยนะครับ
มันจะไปว่าสบู่ยาว
อยากร้องเพลงแล้ว <laughs> หางยาว เดี๋ยวไปเดินดูช้างกันนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ในตรงนี้
มีแค่ดูหน่อยเดี๋ยวไปดู
มีแพะด้วยนะครับอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ให้ช้างก่อน
เราจะเดินไปดูแล้วกัน มากับน้องเชอแตมครับวันนี้ นี่คือปางช้างนะครับ ตอนนี้ที่เห็นก็คือมีทั้งหมด4ตัวนะครับ 4เชือกเนาะ1 2 3 4 5ตัวนะครับ แล้วก็มี ที่ขึ้นขี่ช้างนะครับ น่าจะเดินรอบ ปางช้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอซูมไปใกล้ๆหน่อยเนาะ อ๋อกำลังดิ้น กิน หญ้านะฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ 5ตัวนะครับ ตอนนี้เราจะไปเดินไปดูแพะนะครับ
นี่นะ
ไม่เดินมาแล้ว3ตัว
หาเจอ
เอาแล้ว
กินนมเนี่ย
ก็ โอ้ตัวใหญ่มากเลย
หาเจอแพะหรือแกะนี่
แพะ โอ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> โอ้โห ตัวใหญ่มาก ไปสมสมัติใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยคอกอยู่ตรงนู้นนะครับ กินหญ้านะครับ เดินทั่วเลย
ไม่ให้เล่นค่ะ
ไปอย่ามาใกล้นะ
<laughs> น้องตัวแตมชอบมากเลย เอ๊ะ
น้องกลัวไหม
ก็
กลัว กลัวเลยคะ
ที่เพื่อน
น้องยืนก่อนยืนกับแพะเร็ว
<laughs>
กินอย่าง
เออ แต่แตมนั่งดูแพะครับ
มีคิดชะเอ้ย
บอยมันมาแล้ว
<laughs> แต่แตมกลัวค่ะ
โอ้ย โอ้ยของก็จะหมด
มี2ตัวนะคะ ใช่ครับตรงนี้ก็คือประมาณนี้เนาะ นะครับ <laughs>
เธอร้องเพลง อ่ะร้องเพลง
แพะก็เดินรอบ เขาเรียกว่าปางช้างตรงนี้เนาะ แล้วว้ายไปแล้ว เราสามารถเขาเรียกว่าถ่ายรูป กับช้างได้นะครับเล่นกิจกรรมได้ตรงนี้นะครับ คืออาหารช้างนะครับ คือกล้วยนะครับ ถังละ100 บาทนะครับ นะครับรถผจญภัยก็ได้นะครับตรงนี้ มีรีสอร์ทด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับให้ดู บรรยากาศรอบๆนี่คือ บรรยากาศดี นะครับ แอดปางช้างเผือกจังหวัดเชียงราย ตอนนี้เราไม่ได้ซื้อบัตรนะครับเราสามารถเดินชมฟรีได้ ในรอบปางช้างเผือกตรงนี้นะครับ แต่ ถ้าอยากจะซื้ออยากทำแพ็กเกจนะครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็300 บาทนะครับ ช้างเผือกมินิมาร์ท บรรยากาศที่ตรงนี้ก็คือร่มรื่นมากเลยนะครับ ตัวนี้ ช้างอีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งเชือกนะครับ ตัวใหญ่มากเลย
เหนื่อยเหรอคะ
นี่ฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นกิจกรรมนะครับที่ช้างทำกิจกรรมกันนะฮะ ตอนนี้ผมมาเช้าไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ
มีช้างโชว์
นะ ได้มีกิจกรรมวาดภาพ ปาลูกโป่งนะครับของช้าง ในบริเวณที่นั่งนะครับ ให้ชมกันนะครับ
ไม่เห็นมีจระเข้เลย
ตรงนี้
จระเข้ไหนไม่รู้
อันนี้คือในเป็นกิจกรรมช้างนะครับ
มันไม่ใช่มันเป็นของช้างเดี๋ยวช้าง
รอบๆตรงนี้เห็นไหมดูป้ายตรงนู้นนะครับ ป้ายตรงนู้น นี่ตรงนี้น่าจะเป็นของที่ระลึกนะครับเกี่ยวกับในแนว ของฝากช้างนะครับมีกระเป๋า เสื้อนะครับ ต่างๆเนี่ยน้องสแตมเริ่มชอบเลย
นี่ก่อนมาแสดง
เนี่ย ของช้างนี่ไม่ ดูสร้อยนะฮะ
ของว่า
บรรยากาศตรงนี้
อ๋อที่นี่มีจระเข้ไหมคะ
เนี่ยครับมีเสื้อมีหมวกด้วยนะครับ
อันนี้ให้ชมฟรีไหมคะ
ปางช้างเชียงราย
อ๋อต้องเสียเงิน
นี่คือบรรยากาศนะครับ
นั่นมานี่มานี่มานี่
แต่บรรยากาศนี่คือร่มรื่นจริงๆครับ ตอนนี้ผมก็เดินไปดูมุมต่างๆของในปางช้างเผือกเชียงรายตรงนี้แล้วนะครับ ก็มีหลายจุดนะครับหลายที่นักท่องเที่ยวมา เที่ยวชมสัตว์นะครับแล้วก็ชมบรรยากาศนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ในตรงนี้ตอนนี้ผมจะเดินไปที่ฟาร์มจระเข้เนาะการโชว์นะครับ ก็สามารถมาเดินชมฟรีได้นะครับแต่ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมนะครับจากแพ็กเกจเนี่ยคือ 1,000 บาท 1,000 กว่าบาท นะครับประมาณ 1,000 เนาะ ตอนนี้ช่วงลดราคานะครับเหลือแค่300 บาทนะครับใครที่สนใจก็ มาอุดหนุนแล้วก็มาดูได้นะครับ ในตรงนี้คือ ฟาร์มจระเข้นะครับที่ผมมาถึงตรงนี้นะฮะ ฟาร์มจระเข้ จระเข้โชว์ นะครับ แต่อันนี้คือ ตอนนี้ผมมาเช้าเฉยๆนะครับมันเลยแบบว่า ต้องรอก่อนนะครับ นี่ฟาร์มจระเข้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นั่งโชว์ตรงนี้ นะเดี๋ยวปรับกล้องหน่อยเนาะ นี่ เห็นแล้ว
นี่เหรอ
อยากเห็นจระเข้ไหมคะ เออชอบไหมคะ วิชาอุ้มวิชาอุ้ม
โอ้ทำไมเสียงสะท้อนอ่ะ
<laughs> อยากให้อุ้ม
เออ มันจีมีเนี่ยลูก
โอ้โหอยากให้ไปกลางอุ้มอยากให้ดูใช่ไหมคะ
มันไม่มีอะไรเลยลูก
อยากดู อยากดูจระเข้
ตัวเดียว
มีแค่ตัวสองตัวนะครับ อันนี้คือจระเข้ข้างในนะครับ บรรยากาศข้างในตรงนี้ ก็มีประมาณกี่ตัวเนี่ยที่เห็น 1 2 3 4
ประกาศนะคะนักแขกนั่งช้างที่6ท่านนะคะชวนชมฟ้าใสอายเรศรับแขกด้วยนะคะชวนชมฟ้าใสอายเรศรับแขกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ โอเคอันนี้คือบรรยากาศนะครับ
ชวนชมอะไรนะ
โอเคเมื่อกี้ไม่เห็นได้ยินประกาศนะครับให้เชิญชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเนาะ นะครับใครที่สนใจที่จะมาดูช้างนะครับ ก็สามารถมาดูตรงมุมนี้ได้นะครับ ตอนนี้เดินมาตรงนี้นะครับเราเจอจุดที่เราพักผ่อนที่ร่มนะครับ เพื่อที่จะเดินไปชม ตัวนี้น่าจะเป็นแกะหรือเปล่านะครับคอกแกะหรือเปล่า เดี๋ยวลองเดินดูนะครับ วันนี้จะถ่ายให้บรรยากาศให้ดูนะครับ แต่วันนี้ คุณหนึ่งไม่ได้ถ่ายเข้าชมบรรยากาศ นะครับเพราะว่ามาเช้า กว่าใครนะครับ ถ้าซื้อบัตรต้องรอ สักระยะหนึ่งแหละนะครับ อ๋อไม่มีเนาะคอกแกะฮะ คอกแกะตรงนู้นนะครับเดี๋ยวซูมหน่อยเนาะ อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้หมดเลย เป็นคอกแกะนะครับ จัดมุมต่างๆนี่ ร่มรื่นมากครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะ เพราะว่ามีร่มไม้ บรรยากาศร่มรื่นอยู่แล้วนะครับ ในตรงนี้ ตอนนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะหางช้างหรือเปล่า นะที่จะนำช้างนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ เดินชมบรรยากาศในปางช้างตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียม นะครับ นี่ฮะ จะเดินรอบตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกตามให้เกียรตินะครับ300 บาทเองนะครับ นี่เดินมาแล้วนะฮะ โอ้ใหญ่มากเลย โตมากเลยครับ ตัวใหญ่มากครับ นี่ฮะ โอ้โห มาทั้ง3ตัวเลยครับ3เชือก โอ้โหตัวใหญ่มากครับ สวัสดีค่ะนะ โอ้3ตัวเลยครับใหญ่มากครับ เนี่ยตอนนี้กำลังเดินนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ โอ้โห กำลังขึ้นนะครับ <laughs> ช้างนะครับ ใหญ่มากครับ ตอนนี้เราเห็นช้างหรือยังคะ โอ้ยช้างนะ กลัวไหมกลัวไหม กลัวไหมคะ <laughs> ช้างอยากกินข้าวค่ะเฮ้ นี่ช้างครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ
ตัวใหญ่มาคน
ตัวใหญ่มากไหมคะ
นี่แค่ตัวใหญ่ลงมา
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย นะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้มช้างยิ้มให้ช้างหน่อย
จีช่าง
โอ้ย น่ารักไหมคะ
เจ๋ว
น่ารักไหมคะ ชอบไหมคะชอบไหมชอบไหม <laughs> กลัว เขาจะเต็มกลัว
น้องเต็ม
โอ้โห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 
โอ้ โห ทุกคนบายบายแล้วบายแล้วบาย
อันนี้ ช้างบ๊ายบายแล้ว
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายช้างบ๊ายบายช้าง
บายบาย
บ๊ายบายช้างบ๊ายบายช้าง
แล้ว
สนุกไหมคะ
เต็มอยากขี่ไหม
อยากขี่ไหมคะ
ขี่เนี่ย
อยากขี่เหรอคะ
อยากขี่ไหมกวางอยากขี่เนี่ย
<laughs> อยากขี่ไหมกวาง
ขี่ช้าง
สูงนะลูกนะเนี่ย
อยากขี่
สูงนะลูกฮะ
ขี่ช้าง
ตอนนี้นะฮะเราจะเดินขึ้นไป ชมดูด้านบนนะครับด้านบนของ การขึ้น ขี่ช้างนะครับ
โอ้นะ
อันนี้คือ บนข้างบนนะครับครับอันนี้คือบรรยากาศ ทั้งหมดนะที่ผมถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมแวะมาเชียงรายมาดูปางช้างเผือกเชียงรายตรงนี้นะครับ ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ อยู่ อย่างที่บอกอยู่ใกล้ๆกับวัดร่องขุ่นเนี่ยตรงข้ามกันเนาะ นะครับห่างจากวัดร่องขุ่นประมาณ 3-4 กิโลเองนะครับ แล้วก็มันจะมีแพ็กเกจในใครให้ชมทั้งจากจระเข้ดู ขี่ช้างนะครับจากราคา1,000 กว่านะครับ เนี่ยฮะ จากราคา1,100แต่เหลือ300 บาทเองนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืม มาเที่ยวมาอุดหนุน มาชม บรรยากาศกันนะครับ นี่ฮะ ที่ปางช้างตรงนี้นะครับ ป้ายตรงนี้ บรรยากาศต่างๆนี่ เจ๊แต้มจ๋า ว้าวรถใหญ่จังเลยขับเป็นไหมคะ ขับเป็นไหมคะ โอเค โอเคนะครับ
อ่ะเธอแกยิ้มหวานหน่อย
วันนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะ ใครที่อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวด้วยกันนะครับ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้ ก็ฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่ว ปาม่วน ปากิ๋นแล้วกันนะครับ เจอกันทริปหน้าครับ จะไปไหน ดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ